วันนี้เราจะพามาเก็บตกงานเทศกาลอาหารจังหวัดสุโขทัยประจำปี
ของ
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ งานได้จบลงไปแล้วถ้าเกิดใครอยากจะเดินงานประมาณนี้นะครับ
แล้ว
ให้มาเดินทุกวันเสาร์ได้ครับ เพราะว่าทุกวันเสาร์ที่นี่เขาจะจัดเป็นถนนคนเดินครับ ก็จะมีของกินตามปกติครับเหมือนกันเลย จะเดินเข้างานเราก็ได้มาเจอกับพี่รอดอคนนี้ครับ น้องแทนคุณครับ เรานัดเจอกันที่งานครับ เนื่องจากน้องแทนคุณเรียนรอดอเสร็จพอดีครับ ก็เลยเดินมากับเพื่อนก่อนครับชื่อก็บอกอยู่แล้วครับ เป็นงานเทศกาลอาหาร โอ้โห เดินเข้ามาเนี่ยมีแต่ร้านของกินเพียบเลยครับ ตาลายเลยครับ เลือกไม่ถูกครับ แล้วแต่เลยครับว่าใครชอบกินอะไร อยากกินของแบบไหน เดินเข้าร้านนั้นแล้วซื้อของกินได้เลยครับ ที่เราไปเดินเนี่ยเผอิญมากเลยครับเผอิญฝนตกปล่อยๆตลอดงานเลย ก็ทำให้อากาศค่อนข้างเย็นครับ แต่ก็จะเดินลำบากนิดนึงแล้วน้องโมเดลก็ถูกตาต้องใจกับร้านนี้ครับ
และ
เฟรนช์ฟรายราดชีสครับ จัดไปหนึ่งกระปุกใหญ่เลยวันที่เราไปเดินงานเนี่ยก็จะมีงานเทโวด้วยนะครับ
ช่วง
อยู่อีกฝั่งหนึ่งเราต้องเดินข้ามฟาก
ไปเลยไปเลยไปเลย
เราก็จะเดินข้ามถนนมาอีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกของใช้ครับ เสื้อผ้า กางเกงแฟชั่นของใช้จิปาถะแล้วก็เครื่องเล่นของเด็กครับขนมแบบเด็กๆก็มีครับทะเลดองก็มาลูกชิ้นปิ้งก็มีไก่ทอดก็ยังมีเลยครับ
ครับ
แล้วแต่เราจะเลือกเลย ตอนนี้น้องโมเดลเดินมาอ้อนครับ บอกว่าอยากตักปลาครับ ที่นี่มีบริการตักปลาตามนี้เลยครับ ชุดเล็กมาหนึ่งชุดครับ ได้สามไม้ น้องโมเดลสองไม้ พี่เจี๊ยบลองหนึ่งไม้น้องโมเดลลองตักไปสองครั้งครับ
ครับ
ครั้งละไม้ ไม้ละครั้ง เออ ยังไงเนี่ย ตักเข้าไปก็ขาดเลยมาถึงตาพี่เจี๊ยบบ้างนะครับ
ครับ
ลองตักเข้าไปดูครับ เอ้าได้ครับ ได้ด้วย ได้ปลาหนึ่งตัว ได้แบบฟุกๆครับ ผมก็งงครับ พี่เจี๊ยบก็งง สรุปงงกันทั้งบ้าน เลยจะลองตักดูตัวที่สองครับ สรุปว่าไม้ขาดครับ พอโดนน้ำปุ๊บขาดเลย ไม้ซ้อนเนี่ยน่าจะเป็นประมาณกระดาษแก้วที่เรามาแปะว่าวครับ มันก็เลยจะบางๆ พอโดนน้ำเนี่ยมันก็เลยเปื่อยและขาด เสร็จแล้วเราก็จะเดินกลับไปฝั่งเดิมครับ เดินผ่านร้านข้าวหลามน่ากินมากครับ หันไปอีกทีเห็นร้านซูชิครับคำละสิบบาท โอ้ยหน้าตาน่าทานเหมือนกันนะเนี่ย ร้านแมลงทอดก็ใช่ย่อยครับ ส่งกลิ่นหอมเจียวเสร็จแล้วน้องโมเดลก็เจอของกินที่ชอบอีกแล้วโมเดลจัดขนมโตเกียวหน้าช็อกโกแลตครับ
ครับ
ส่วนพี่เจี๊ยบก็ซื้อหน้าฝอยทองกลับไปฝากพี่แทนคุณครับ พีเอฟก็นี่เลยครับ ขนมถังแตกตัวนี้พลาดไม่ได้เลยครับ อร่อยมาก ข้างในเขาจะเป็นไส้มะพร้าวขูดโรยด้วยน้ำตาลและมีงาดำครับ โอ้โห พูดถึงแล้วก็น้ำลายไหล เดินออกมาจากร้านของหวานก็เจอของคาวเลยครับ กุ้งทอด แล้วก็มาตบตูดด้วยขนมหวานอีก โอ้โหละลานตาเหลือเกินครับ ของกินเลือกซื้อไม่ถูกพี่เจี๊ยบเองก็แวะเข้าร้าน
ส่วนเลย
gift shop ครับ ต้องซื้อยางรัดผมครับ ไม่ว่าจะเป็นรัดผมของพี่เจี๊ยบเองหรือว่ารัดผมของน้องโมเดลครับ ต้องใช้กันตลอดเลย ก่อนกลับต้องจัดของกินครับ เรายังไม่มีกับข้าวไปกินเลย แต่หันไปเอาเจอหอยทอด สรุปเราก็จัดหอยทอดไปอีกสองห่อครับ
แม่กินหอยทอดไปแล้วซื้อหอยทอดไปกินไปแล้ว
ตอนกำลังทอดเนี่ยหูฟูกรอบน่ากินมากเลยครับ แต่พอเราซื้อมาถึงบ้านฮะอย่าให้พูดเขาวางผึ่งไว้เพื่อที่จะให้สะเด็ดน้ำมันครับจะได้กรอบ แล้วก็จับใส่กระดาษเพื่อที่จะห่อให้เราครับ แต่ก็ใช้ใบตองรองไว้โรยต้นหอมผักชีแล้วก็พริกไทยครับโอ้ยหอมฟุ้งเชียส่วนพี่เจี๊ยบก็นึกได้ครับว่าน้องโมเดลเนี่ยบ่นอยากกินไก่ทอดครับก็เลยหันไปซื้อไก่ทอดครับแบบดาแบบไม่เผ็ดครับแล้วก็แบบโรยผงบาร์บีคิวครับแบบเผ็ดเล็กน้อยเพื่อมาให้พี่แทนคุณครับพี่แทนคุณชอบเสร็จซื้อของกินเสร็จแล้วครับแต่เรายังไม่มีกับข้าวเลย
ธรรมดา เบ็ด
ตอนแรกเรากะจะมาเดินดูกับข้าวไปกินครับแต่ที่นี่คือเทศกาลอาหารคือประมาณของกินเบาๆของกินเล่นครับกรุบกริบเดินเล่นไปกินไปอะไรประมาณนี้ครับกับข้าวเป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยไม่มี แต่เผอิญก็ยังมีนี่ครับไก่ต้มน้ำปลาเลยจัดไปครับไก่ต้มน้ำปลา หนึ่งตัวว่าลูกค้าสนใจตัวไหนเลือกเอาได้เลยครับ
แม่ค้าบอก
เราก็เลือกเอาตัวที่อวบๆอิ่มๆเลยครับ นี่เลยโดดเด่นของเขาซื้อไก่หนึ่งตัวนี่แถมเลือดให้หนึ่งก้อนเลยครับ
ครับ
เลือดเขาเนี่ยแน่นมากแน่นแบบอร่อยเลยของให้เลือกค่อนข้างเยอะครับ
นี่แหละ
ไม่ว่าจะเป็นตีนไก่ข้อไก่แล้วก็คอไก่ปีกไก่ก็ยังมีนะครับไก่นะจะเอาหนึ่งตัวหรือจะเอาแบบครึ่งตัวก็ได้ครับมีให้อีกอย่างหนึ่งครับของเด็ดเคี้ยวเล่นระหว่างขับรถตัวนี้อร่อยมากครับไส้ทอดครับพวงละยี่สิบเลือกเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวแม่ค้าเขาจะเอาไปหั่นชิ้นให้ครับมีน้ำจิ้มให้ด้วย
ส่วน นี่ พอเรา
แต่พี่คิดว่านะน้ำจิ้มไม่ต้องครับรสชาติเขาหมักมาเนี่ยอร่อยอยู่แล้วครับหอมกระเทียมพริกไทยโอเคเลยรสไปกินไปนะครับเคี้ยวกรอบๆหนึบๆโอ้ยตาแจ้งครับทำให้เราเนี่ยบรรเทาอาการง่วงนอนได้ของเสร็จแล้วครับเราก็จะเดินกลับไปที่รถครับเพราะว่าเด็กๆ
ครับ ซื้อ
และคุณย่าเนี่ยไปรอที่รถนานแล้วครับเพราะว่าพี่แทนคุณเนี่ยรู้สึกบอกว่าเมื่อยขาเพราะเดินนานครับฝึกรอดอมานานแล้วด้วยกำลังมางานครับรถเลยค่อนข้างติดนิดนึง
คน